สวัสดีครับ วันนี้ชิวๆเลยนะครับ ก็ตามคำเรียกร้องแล้วกันนะครับสำหรับคนใครที่มองหาสายแบกสายบรรทุกสายลุยนะฮะ โฟร์ wheel drive นะครับ วันนี้จัดมาเลยครับ กับ Isuzu D-Max นี่เลยนะครับ เครื่อง สามพัน แค่หน้าตาไม่เหมือนใครแล้วนะฮะ สวยๆแบบนี้เลย ถามกันมาแรมปีวันนี้จัดให้แล้วก็ต้องเร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ผ่อนสบายๆ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ออกรถศูนย์บาทนะครับมาดูเลยครับ เครื่อง สามพัน ตัวนี้ทางร้านตกแต่งอะไรมาให้นะครับ ซุ้มล้อนะครับ เพื่อให้มันดูดูดูดันดันสาย adventure ต้องมานะครับ ส่วนแม็กครับเป็นแม็กลูกโม่นะครับ ขอบ สิบหก นะครับ ยาง all terrain นะครับ เบิกใหม่เลย แกะกล่องนะครับ สบายสบายชุดบันไดข้าง เครื่อง สามพัน โฟร์ wheel drive ของมันต้องมีนะฮะ ไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่มีไม่ได้ รถคันนี้เห็นแบบนี้นะฮะ ขับมาแค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ ขับมาแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้น ภายในสวยๆ เดี๋ยวพาเดินดูว่าการขับ โฟร์ wheel drive เขาขับกันยังไง มีปุ่มแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวพาเดินดู ก่อนอื่นขอดูสภาพรถก่อนดีกว่านะครับ รถ แปดหมื่น กว่าโล สภาพรถเป็นยังไง อ่ะ มองด้วยตาแล้วกันไม่ต้องพูด เจ็บคอ นะฮะ รถแค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ โฟร์ wheel drive นะครับ ตกแต่งแบบนี้เลย ใครอยากจะตกแต่งโลบัง roll bar เพิ่มนะครับ จัดไปไปจัดเอาเองนะครับ เราแต่งให้แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ มีตัวลากด้วยนะ ผมบอกไว้เลยนะ คันนี้นะครับ ไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังปะทะสิบล้อได้เลย รับรองได้เลย เพราะมันเป็นเหล็ก แข็งมากนะครับ มีมีตัวลากด้วยสำหรับช่วยเหลือรถที่เสียได้นะครับ นี่ทำได้หลายอาชีพเลยรถคันนี้นะครับแม็ก liner เปลี่ยนใหม่นะครับแม็ก liner เปลี่ยนใหม่ ขับสี่ four wheel drive นะครับ ขับสี่ four wheel drive นะครับ นานๆ จะมาสักคันหนึ่ง คันนี้คัดสภาพมาอย่างดีเลขไมล์แค่ แปดหมื่น ปึ๊บแน่นมากนะครับ มาดูครับนี่ขึ้นลงอย่างเท่บอกไว้เลยนี่ขึ้นลงอย่างเท่นะครับ แน่นอนครับ ขับสี่นะครับ four wheel drive นะครับ ก็มีปุ่มนะครับนี่ฮะปุ่มขับสองปุ่มขับสี่แล้วก็ปุ่มนี่ฮะปุ่มขับสองปุ่มขับสี่นะครับ แล้วก็ปุ่ม flow สี่นะครับอ่านะครับสำหรับขึ้นทางลาดทางชันนะครับ ก็มีมาให้นะครับเบรกมุงเบรกมือมีมาให้เรียบร้อย เป็นคันนี้เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับห้า speed นะครับตอนนี้เป็นตัวรถเป็นปี สิบแปด นะ เป็นปี สิบแปด ตัว หนึ่ง จะเป็นตัว สาม สามจุดศูนย์ เอส นะครับ สามจุดศูนย์ เอส นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องกันหน่อย เลขไมล์แปดหมื่น เครื่องกริปขนาดไหนนะครับ เวลาเปิดฝาเครื่องโคตรเท่ผมบอกไว้เลย นี่ โคตรเท่อะนะฮะนี่ฮะเครื่อง สามพัน โอ้โห ดูเครื่องเนียนๆ แบบนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องกำลัง ไม่ต้องห่วงเรื่องการบรรทุก ไม่ต้องห่วงเรื่องถนน ถนนจะขรุขระขนาดไหน ขึ้นทางลาดทางชันขนาดไหนนะครับ ไปได้หมดนะครับ ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Isuzu โฟร์ Wheel ขับ สี่ คันนี้นะครับ สนใจโทรมาได้ครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ห้า สามสามสาม รีบๆหน่อยคันนี้ไม่น่าอยู่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ เห็นคลิปนี้แล้ว กรุณาโทรด่วน สวัสดีครับ